อ๋อสวยใช่ปะ
โพดโพโมกแต่
ไม่น่ามัน
เอ้ยนกมันมาหากินน้ำหวาน น้ำหวานนั่นนี่พี่น้อง โอ้ยครับ เหมือนว่าเราอยู่ประเทศนอกไปเลยครับ โอ้
สวยจังเลยมาดูสิ
พ่อพาไปเที่ยวเกาหลี
ดูนก ดอกบานบานสะพรั่ง มาเลย
สวัสดีครับมา
อะไร เป็นอะไรลูกยุงกัดเหรอ
กินข้าวยังเมียกับลูกนะ
ลูกเขา กินไก่แล้วไก่ซื้อมันหนึ่งเครื่องโตจูโตหนึ่งแล้วยังไม่เบิด ซื้อให้มาหน้าเลยแล้วเขาขายเป็นโตเขาบ่แบ่งเนาะ ก็เลยเอาเป็นโต
โอ้ไก่ร้านนี้บ่แบ่งเลยบ่แม่
บ่แบ่งเราขายเป็นโต
โอ้ค่อย
แบ่งแล้วมันขายยากแล้วว่ะ
โอ้ค่อยเราบ่ได้ถามเจ้าเลยเนาะ
ก็เลยเอาเป็นโต ตัวละ150 บาท กินลูก
500กว่าบาทเลยขนาดว่ากินซ้ำพี่น้องเห็นนะเนาะ สมมติว่ากินไม่ได้แพงเลยพี่น้อง แต่ว่าความอร่อยนี่ยกโป้ให้เลยคะแนนเต็มร้อยได้อยู่90เนาะร้านนี้เนาะ
ไอ้ที่ว่าคือสั่งหลายแต่กินเบิดกูบ้าสองคนมันก็ได้บ่เหลือ
บ่เหลือเลยพี่น้อง
หิว
เฮาเฮ็ดคลิปนี่ล่ะพี่น้องคันแม่นข่อยบ่ได้เฮ็ดคลิปข่อยบ่ปานนั้นคันเฮาสิไปสั่งมาสองอย่างนั่งกินมันก็บ่คืออันผู้ตะจอบเว้าก็สิว่าโอ้ยจะแม่นสุบ่ลงทุนเนาะอีกล่ะพี่น้อง บ่ค่อยอยากเฮ็ดแนวใดก็เลยเฮ็ดให้มันงามนี่ล่ะ
ลักๆเราไม่มีหยังกระตำหุ่งบ่เผ็ดเราก็กินก้อยเขาก็บ่ได้กินน้ำลาว เออเขาก็กินตำหุ่งกับลาบเป็ดของข่อย ผัวกินอย่างเมียกินอย่างบ่ว่าดอกผัวกินก้อยเมียกินแต่ตำหุ่งก็บ่ว่าเลยเนาะปิ้งไก่จะสั่งให้ลูก
เออ
ของใครของมัน
ก็จะไปซื้อสองจานคอรอมาตั้งกับเขาร้านอาหารอย่างดีบัดเนี่ยพี่น้องลองคิดถึงความเป็นจริงโลด เขาก็อยากอายเออคันแม่นกินเงี้ยเฮาแบบนี้เฮาก็กินนี่ อันนี้เฮาไปทางนอกเฮาก็เออโอเค เออเฮ็ดให้มันสมว่ามาถ่ายยูทูบแน่ มันหลายพ่อพันแม่พี่น้อง บางคนก็ว่าบ่ลงทุน เอา แกงเห็ดพี่น้องครับ
แกงเห็ดใส่หมากอึน้อย
คักปานหยังบัดนี้ โอ้ พี่น้อง ใส่ปลาแดกใส่หยังเข้าไป ฟดแล้วบัดนี้ ฟดขนาดเลย
มาพี่น้องมา แล้วแล้ว แกงเห็ดโคตรแซ่บ
ถึงจะไว
ข้อยอยากกินอาหารแบบนี้
สวัสดีครับ มา
อะไร เป็นอะไรลูก ยุงกัดเหรอ
ครับ
นี่มาเบาะเขาค่ะ
ก่อนไปรอบนึงแล้ว
เปียกฟู เปียก
เออ สีชมพู
ครับ มันลืม ระวังข้างใต้ด้วยนะ กางเกงในไม่นุ่ง เดี๋ยวคนไม่ดีแคปไป
คนจังไรวะ เฒ่าคู่มื้อนี่คนเฮานะ ส่วนมากมีแต่อีเฒ่าๆ ได้จังไร มีแต่อายุแบบใกล้มรณะทั้งนั้นน่ะ คือว่าแหละเนาะ ต้องฟ้าว ถ้าบ่ฟ้าวเฮ็ดความชั่วย่านบ่ได้เฮ็ด
ไม่ไกลฟัง อย่าวิ่งลูก อย่าวิ่ง จับเรื่องเห็ดนะ ผู้รั่วดีให้
แซ่บปะ
มึงกินบ่แตกลูกเนาะ
ไก่ย่างแซ่บนะ เขาย่างสุกอยู่
มันคล้ายๆ ไก่ย่างอันเทโน่นะ มันบอกแห้งๆ เปรี้ยน อย่ากดนะ หนึ่ง สอง สาม
กินเบิ่งมันอื้อ
พยายามมันฮ้อน
แซ่บ มะอึน้อย แซ่บ แกงใส่มะอึน้อย
นี่ ขอ เป็ด ขอเป็ด
อืม
มื้อวันจันทร์แม่นบ่
พรุ่งนี้ไปโรงเรียน
ไปเบิ่งไลน์อยู่เด้อ โทรศัพท์เครื่องนั้นไม่มีแบตจักเทื่อบ่ทันน่ะ
นี่ฝากไปแล้ว
กรุณาเติมเน็ตให้ด้วย เติม 20 บาทเด้อ เน็ต 1 วันน่ะ มีอยู่บ่
เขาเติมเจ้า 70 บาทเจ้าไปเล่นหมด เล่นแบบว่าบ่ได้สมัครแพ็กเกจไหมพี่น้อง
เนาะ
มันมีเงินในเครื่องให้คนเล่นเลยเนาะ
เอาไปเติมยังหลายเลยล่ะ
อ๋อ เติมไว้เพื่อสมัครเน็ต แล้วเอาไปเบิ่งก็ลืมบอก
เฮือนหลังนี้บ่มีอันอินเทอร์เน็ตสายเก่าเขาบอก
มี ไม่เก่า เจ้าเขาไม่อยากติด ทุกมื้อใช้ซิมอะไร ซิมมันก็ไวคือกันทุกมื้อ เร็วแฮง สมัยนี้มันเจริญ เน็ตซิมเขาก็รวดเร็วคือกัน ข้อดีของเน็ตซิมมันไปไสก็ได้ทั่วประเทศเนาะ แต่ไม่ได้กี่อยากได้เน็ตบ้าน เพราะว่าอาศัยความเร็วของเน็ต แต่ซุมื้อนี้เน็ตซิมก็เร็วคือกันเด้
อยู่ลาว อยู่ลาวอะคือกันเร็ว แต่กี้สมัยแต่กี้จะจำได้บ่ 10 ปี ที่ข้อยพาเจ้าเมือบ้าน บ่มีฮอดคลื่น
แม่น
ไปนั่งอยู่พุ้นผีประสาทพุ้น
สิโทรหากันต้องขึ้นต้นไม้เลย โทรหาน้องมนต์เนาะ แล้วค่อยไปนี่ก่อนมาสั่น เจ้าไปไสมนต์ เอียกะย่านออกไปทางนอก เอาไปยังไงโทรหาเจ้า ขึ้นโคกไม้แล้ว <laughs> พี่มนต์ ต้องพยายาม
เอาค่อยพอแล้วพี่น้อง
อิ่ม
เผ็ดเด้
ไก่เนี่ยก็ยังแซ่บเลย
อ๋อ สวยแท้ว่ะ
โพดโพโมกแต่
ไอ้หน้ามัน
เอ้ย นกมันมาหากินน้ำหวาน น้ำหวานนั่นนี่พี่น้อง โอ้ย ครับ
สวยจังเลย มาดูสิ
พ่อพาไปเที่ยวเกาหลี